สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ทางใกล้ทางไกลเมืองไทยต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีทุกคนค่ะ น้ำปลาร้ากระเด็น <laughs> มัวแต่เช็ด น้ำปลาร้ากระเด็นหกเมื่อกี้คน มีกากไก่จ้ะ <coughs> กากไก่ของประเทศญี่ปุ่น เอ๊ะวันนี้ทำไมหมาม่าเหมือนหน้าขาวไหม ฮะหนักจังมาม่าสโตเขาชิโร่ไหมเชียว
うん。
ไม่ขาวหรอ ดำเหรอ
うん。
ฮะ นะมาแล้วน้องหมา นี่จะให้ดูกากไก่ เคยให้ดูหรือยังโน่นนี่ กินหลายทีจ้ะ วันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์เส้นก็เส้นเดิม วันนี้คุณสามีทำจับให้งามงามเนี่ย จับเล็กๆ น่ารักน่ารัก มาเด้อมาเด้อมาแซ่บด้วยกันตำแตงน้ำเยิ้มเยิ้ม เราทำคลิปกินมันต้องได้ยินเสียงกิน มันถึงจะได้อรรถรสนะคะ เราทำคลิปกิน แต่ไปนั่งกินปากเงียบกิ๊บมันก็จะยังไงอยู่เนาะ ดีด เดี๋ยวจะว่าพ่อแม่ไม่สอนนี่การกินเนี่ยเนาะจ้ะเนาะไม่เกี่ยวกันเด้อจ้ะอันสอนก็สอน อยากจะเอามือหยิบ น้องหมากำลังอ้อนจะไปเดิน วันนี้อากาศร้อนมากค่ะไปเดินมันเร็วไม่ได้ วันนี้ก็เปิดแอร์อยู่จ้ะ เปิดแอร์ให้น้องหมา ไม่รู้วันนี้กี่องศา
33 กว่า
แต่วันนี้ร้อนนะเหมือนร้อนกว่าเมื่อวานเลย
ตอนนี้31
31หรอ
อืมตอนนี้นะ
ตอนนี้หรอ
วันนี้33
อืม
最高。なあ、今31度なの。まだ行かないの。うん。
วันนี้33 องศา
まだ行かないの。まだ行かないの。まだ行かないの。
แต่ตอนนี้กี่โมงอะ กำลังจะ5 โมงเย็น อยู่ที่31องศา โอ้ยเริ่มเผ็ดว่าใส่ไม่เผ็ดแล้วนั้นเนี่ย ว่าจะพาออกไปกินข้างนอกมันร้อน ก็เลยไม่ไป หนาวก็หนาวร้อนก็ร้อน ตำ <coughs> ตำจานใหญ่กินสองเวลา ไม่จืดไม่จางเด้อจะอร่อย น้องหมาเสียงดังเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ จ้ะพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ หมาน้องหมาเสียงดังจ้ะเสียงรบกวน